เผยชีวิต ลูกศรธนาภรณ์อยู่ด้วยกันสามคนคนรักทั้งสองไม่ขัดเข้ากันดี หากย้อนกลับไปลูกศรธนาภรณ์มานั่งเปิดใจในรายการชีวิตตอนนั้น เหมือนตุ๊กตาไขลาน ใช่ค่ะคุณแม่พูดเองนะคะบอกว่าลูกศร เธอ เหมือนตุ๊กตาไขลานที่เอาไปตั้งไว้แล้ว เธอก็เต้นบัลเล่ต์เต้นๆพอแสดงเสร็จบนเวทีก็ลงจากเวทีมาแล้ว มาหลบหลังฉัน ความรักครั้งแรกดีมาตลอด เหตุที่เลิกเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่มากครั้งที่สองอันนี้เข้าวงการแล้ว เล่นเรื่องปัญญาชนก้นครัวแฟนคนที่สองซึ่งก็คือสามีคนปัจจุบันเขาไม่เคยดูละครเลย แล้วแม่บ้านเปิดทีวีอยู่เขาก็เลยยืนดูบอกว่า หน้าตาน่ารักดีแม่บ้านเขาก็ไปเมาส์กันเลขาอยากเอาใจเจ้านายเลยเชิญดาราไปเอาใจเจ้านายแวบแรกที่ เราเห็นคือเรารู้สึกไม่ดีกับงานอยู่แล้ว ใช่ไหมนะคะจากนั้น ผู้ชายคนนั้นก็เอาของที่ระลึกนาฬิกามาให้คุณแม่สอนก็ยืนมองไม่มีซองหรือเราก็โกรธมาก ทำไมไม่มีซองโกรธก็โกรธเหนื่อยก็เหนื่อยเรารู้สึกแย่ไปหมดเขาก็เดินตามมาส่งที่รถแล้ว ทีนี้ผ้าพันคอคุณแม่หลุดแต่เรากลับไปแล้วเขาก็เลยโทร นัดคุณแม่เอามาให้หลังจากนั้นก็เจอหน้าผู้ชายคนนั้นยาวมาตลอดสาม เดือนสอนก็ไม่เคยคุยกับเขาเลยเขาคุยแต่กับคุณแม่จนกระทั่งวันหนึ่งมันเป็นเหตุการณ์เล็กๆแต่ไม่รู้ทำไมมันปลดล็อกในใจเราเขาเอาตุ๊กตาไปซ่อนหลังรถแล้วที่ลานจอดรถเขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งกลับนะครับผมมีอะไรจะให้เขาก็พาไปหลังรถแล้วเขาทำตุ๊กตาหล่นก็ก้มเก็บณวินาทีนั้นเราเพิ่งเห็นเลยว่าคนอายหน้าแดงเป็นยังไงคือการอายหน้าแดงมันทำไม่ได้อยู่แล้วแต่เขาอายจนแดงทั้งหน้าแล้วเขาก็หยิบมอบให้เรา เลยตัดสินใจคุยกับเขานิดๆจากนั้นเลยทำให้รู้ว่าการตกหลุมรักเป็นยังไงคือรักมากหลงมากหกเดือนที่คุยกันเขาดูแลเราดีมากเมื่อใจคุณแม่ไม่เหมือนเดิมเขาสั่งให้สอนเลิกกัน พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือไม่ติดเลยนะคะคุณแม่พอเห็นว่า เราเลิกแล้วเขาก็ดีใจมากทุกอย่างเป็นปกติแล้วเขาก็ดึงคนที่สามเข้ามาเลยเอาคนนี้มาช่วยให้เลิกกับคนนั้นได้สำเร็จคนที่สามก็เข้ามาซึ่งผู้ชายคนที่สามนี้คล้ายกับคุณอู๊ดมากๆพอคนนี้เข้ามาปุ๊บคุณแม่ก็เห็นจังหวะเลยว่าเอาคนนี้เข้ามาเราจะได้ลืมแต่เราเกลียดคนนี้มากๆหลังจากงาน มาเขาก็มาหาที่บ้านเราทุกวันคล้ายๆคุณอู๊ดมาทุกวันวันตื้อทุกวันเขาก็บอกว่าลูกศร พี่ขออยู่ตรงนี้นะเราก็โอเคเลยให้ผู้ชายคนนี้พาไปเจอพี่อู๊ดผู้ชายคนนี้เขารู้สถานการณ์ ทุกอย่างว่าสอนคบกับพี่อู๊ดแล้วรอให้เขาเลิกกันเราก็บอกว่าช่วยหน่อยนะแล้ว เราค่อยมาคุยกันเขาก็พาเราไปนะคนที่สามเขาหลงเรามากเราตัดสินใจคบห้าปีแต่ช่วงนั้นก็มี ข่าวว่าแฟนสอนไปมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งสอนเลยบินกลับมาเมืองไทย ทันทีปรากฏว่าเป็นเรื่องจริงเลยโทรศัพท์ไปหาพี่อู๊ดอัปเดตกันเลยได้มาเจอกันในที่ที่หนึ่งพอได้เจอหน้าปุ๊บ รู้สึก มันคือคนนี้สุดท้ายตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไงเลยให้สองคนนี้มาคุยกันเองเพราะเขาดีทั้งคู่เลยเขารักกันไม่แอนตี้กันดีกันมาตลอดตอนนั้นเป็นการคบเราสามคนมาตลอด เคยขออนุญาตทั้งสองคนเลยว่าเราอยู่ด้วยกันสามคนเลยไหมเพราะเราไม่แคร์สังคมแล้วแคร์แค่แม่กับคนรอบข้างเราคิดว่าเราแต่งงานแล้วอยู่กันสามคนเลยไหมซึ่งผู้ชายทั้ง สอง คนนั้นเขาไม่ขัดนะคะแต่เขาแค่คิดไม่ออกเลยว่าจะทำกันยังไง ซึ่งผู้ชายสองคนนี้เขาเข้าใจพี่นะคะเขาเปิดกว้างมาก และเราก็รักทั้งสองคนยอมเป็นนางกากีก็ได้จนสุดท้ายเราก็เลิกแล้ว เราก็กลับไปคบกับคุณอู๊ดจนกระทั่งแต่งงานมันก็เลยเป็นที่มาของเรื่องสินสอดที่เป็นข่าวดังมาก